เพื่อนๆได้ยินเสียงนั้นไหมครับ เสียงนี้ไม่มีคนได้ยินมานานเกิน 10,000 ปีแล้วจนกระทั่งวันนี้ เพราะสิ่งที่ไม่น่าเชื่อได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ Colossal Bioscience ได้ฟื้นคืนชีพหมาป่า direwolf ในตำนานที่สูญพันธุ์มานาน พวกเขาใช้ DNA โบราณจาก fossil และตัดต่อยีนของหมาป่าสีเทา 20 ยีน ให้คล้ายกับหมาป่า direwolf ตัวยักษ์ในยุคน้ำแข็ง จนออกมาเป็นลูกหมา 3 ตัว และตอนนี้พวกมันก็โตถึง 1.2 เมตร หนัก 30 กิโล ภายในเวลาแค่ 6 เดือน และที่สำคัญครับ พวกมันเหมือนจะไม่ค่อยสนิทกับมนุษย์สักเท่าไหร่ แต่นี่คือก้าวแรกของการคืนชีพสัตว์หายากที่สูญพันธุ์และคงต้องลุ้นกันว่าสัตว์ตัวต่อไปที่จะถูกฟื้นขึ้นมาจะเป็นตัวอะไร มีหลายคนมองว่านี่เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่บางคนก็มองว่าเรากำลังฝืนธรรมชาติไหม อะไรที่ตายไปแล้วก็ไม่ควรดึงกลับมาหรือเปล่า ทีนี้คงต้องลุ้นกันว่าน้องๆจะโตมาขนาดเท่ากับหมาป่า direwolf จริงๆหรือเปล่า อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือวิทยาศาสตร์ได้ก้าวสู่โลกของจูราสสิกพาร์คจริงๆแล้วครับ เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ คอมเมนต์กันมาเลย